สำหรับลิ้นตัวต่อไปนะครับ จะเป็นลิ้นตัวใหม่ล่าสุดของทางแซกโซโฟนที่ Vandoren ได้ออกมานะครับ นั่นก็คือ ลิ้นนี่ V ยี่สิบเอ็ด นะครับผมจะเป็นกล่องสีฟ้าอ่อนนะ เป็นกล่องที่ค่อนข้างมีดีไซน์แบบ modern นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวลิ้นกันนะครับ ก็จะตัวลิ้นเนี่ยมันจะเป็น ลิ้นที่ค่อนข้างมีลักษณะพิเศษนะครับ จาก แตกต่างจากตัวอื่นที่ว่าปลายของมันเนี่ยครับจะแคบลงนะครับ จะไม่เหมือนตัวอื่นที่ปลายของมันจะเท่าๆกันนะครับผมแล้วก็ทางลิ้นเนี่ยครับจะถูกตัดมาจากไม้ไผ่ที่มีความหนากว่าตัวของ traditional นะครับผมแล้วก็นี่ก็จะเป็นซองของมันนะครับซองก็จะเป็นเหมือนซองปกติเลยครับเหมือนลิ้นปกตินะครับเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับวิบวับหน่อย อ่า นะครับโทนของลิ้นตัวนี้นะครับจะค่อนข้างมีเสียงอุ่นแน่นและ dark คล้ายๆกับตัวลิ้นกล่องเทาหรือตัว V สิบสอง นะครับของทาง Vandoren แต่ว่าในทางกลับกันนะครับการตอบการตอบสนองของลิ้นนั้นมันจะมีความกระชับแล้วก็เร็วกว่าตัว V สิบสอง จะแรงต้านจะน้อยกว่า V สิบสอง นะมันจะทำให้ลิ้นเราเนี่ยครับสามารถจะ project เสียงของเราได้มากขึ้นนะครับความหนาของ V ยี่สิบเอ็ด นะครับจะคล้ายคลึงกับกล่องน้ำเงินหรือกล่อง traditional นะครับแต่ว่าจะพิเศษกว่าที่ว่าเราจะมี หลายๆไซส์นะครับเช่นที่ผมหยิบมาให้ดูนะครับจะเป็นสามครึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีทั้งสามครึ่งบวกสามบวกนะครับก็จะเป็น ไซส์ระหว่างไซส์อีกทีหนึ่งสำหรับ ลิ้นนี้นะครับเหมาะสำหรับทุกๆคนนะครับที่ไม่ว่าจะเล่นดนตรีแจ๊ส classical ป๊อปหรือว่าร็อกก็ตามนะครับก็นำมาลองใช้กันได้นะครับก็เป็นตัว Vandoren นะครับ V ยี่สิบเอ็ด หรือ V ยี่สิบเอ็ด กล่องฟ้าอ่อนนั่นเอง
หากท่านใดสนใจสินค้าหรืออยากเข้ามาลองลิ้นก็สามารถเข้ามาลองลิ้นได้ที่
ห้างดนตรีย่องเสง
ห้างดนตรี Yong Seng
ห้างดนตรี Yong Seng นะครับจะตั้งอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ที่ ยี่สิบหก นะฮะสำหรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อยากจะส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรู้จักนะฮะพวกเรานะครับอยากจะขอให้ทุกๆท่าน
กดไลค์
กดแชร์
กด ซับสไครบ์
กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราวง Gusto Saxophone Quartet จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปเลยครับบ๊ายบาย
กุสโต้แซกโซโฟนควอเต็ต